ข้อสุดท้ายเป็นเรื่องการหาพื้นที่ปิดล้อมของกราฟนะครับ โจทย์บอกว่าอะไร โจทย์บอกว่านี่ครับ ถ้าเกิดมีกราฟ y เท่ากับ x กำลังสองแล้วก็ y เท่ากับ เก้า x ลบสิบแปด นะครับ จงหาพื้นที่ปิดล้อมของกราฟนี้นะครับ ถ้าเกิดน้องลองมาดูนะครับ แน่นอน ถ้าเกิดน้องจะหาพื้นที่ปิดล้อมได้นะครับ น้องก็จะเห็นว่ากราฟอันหนึงเป็นกราฟพาราโบลาใช่ไหมฮะ y เท่ากับ x กำลังสอง กราฟอีกอันหนึ่งเนี่ยเป็นกราฟอะไรเอ่ย กราฟอีกอันหนึ่งเป็นกราฟ y เท่ากับ สอง x ลบสิบแปด นะฮะ ก็คือกราฟหน้าตาเป็นประมาณนี้นะฮะ อืม เป็นประมาณนี้นะ หน้าตาเป็นประมาณนี้ อืม อ่า หน้าตาเป็นประมาณนี้ โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นกราฟเนี่ย อันนี้คือกราฟ y เท่ากับ เก้า x ลบสิบแปด นะฮะ ความชันเป็นบวกนะ ความชันเป็นประมาณนี้นะฮะ สิ่งที่เราจะทำก็คือถ้าเกิดเราอยากจะหาพื้นที่ปิดล้อมก็คือพื้นที่ตรงนี้ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยว่ามันเป็นเท่าไหร่ โอเคเนาะ พื้นที่ที่พี่ไฮไลท์ตรงนี้นะ น้องก็ต้องหาอะไรให้ได้ก่อนครับ น้องก็ต้องหาจุดตัดของมันถูกไหมฮะ หาจุดตัดของมัน โอเคเนาะ ซึ่งจุดตัดเนี่ยหาได้จากไหนครับ หาได้จาก หาจุดตัด ได้จากอะไรครับ หาจุดตัดได้จากการแก้สมการถูกไหมฮะ ซึ่งแก้สมการก็คือการแก้สมการก็คือจับค่า y เท่ากันใช่ไหม การแก้สมการ เพราะฉะนั้นน้องก็แก้สมการนิดหนึ่งก็คือน้องก็จะได้ว่า x ที่ณจุดที่มันตัดกันเนี่ย มีค่า x เท่ากับเท่าไหร่บ้างครับ ก็คือเป็นลบ ก็คือไม่ใช่ลบ มีค่าเท่ากับ สาม กับ หก ถูกไหมฮะ ไปแก้สมการออกมา ก็คือมี x เท่ากับ สาม อันนี้คือจุดตัด แล้วก็อีกจุดหนึ่งคือค่า x เท่ากับ หก โอเคเนาะ อ่ะ ประมาณนั้นนะฮะ ทีนี้พูดง่ายๆก็คือโจทย์เนี่ยต้องการจะหาอะไรครับ ถ้าเกิดน้องลองดูนะครับ กราฟด้านบนเนี่ยเปรียบเสมือนกราฟอะไรครับ กราฟ กราฟ เอฟ เอ็กซ์ ถูกไหมฮะ กราฟด้านล่างเปรียบเสมือนกราฟอะไรครับ กราฟ จี เอ็กซ์ ถูกไหมฮะ นะช่วงที่เราสนใจ กราฟ เอฟ เอ็กซ์ ก็คือกราฟเส้นตรง กราฟ จี เอ็กซ์ คือกราฟพาราโบลา ถ้าเกิดน้องจะไปหาเนี่ย ถ้าเกิดน้องลองไปซูม ซูมออกมานะฮะ น้องลองไปซูมออกมา มันคืออะไรครับ มันคือกราฟเนี่ย มันคือหน้าตาเป็นประมาณนี้ถูกไหมฮะ กราฟเนี่ยมันคือด้านบนอันนี้คือ เอฟ เอ็กซ์ ถูกไหมฮะ ด้านล่างคือเป็น เป็นอะไรครับ เป็น เป็น จี เอ็กซ์ ถูกไหมฮะ เป็นเส้นโค้งถูกไหมฮะ นี้ จี เอ็กซ์ เท่ากับ x กำลังสองถูกไหมฮะ แล้วก็เรารู้ เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับเท่าไหร่ครับ เก้า x ลบสิบแปด ถูกไหมฮะ น้องต้องการจะไปหาพื้นที่ปิดล้อมตรงนี้ น้องก็ต้องไปหา น้องก็ต้องไปหา dA แล้วน้องก็ไป integrate มันถูกไหมฮะ ซึ่ง dA เนี่ยมันก็คือเป็นเท่าไหร่ครับ มันก็คือเป็น fx ลบ gx ก็คือเป็นความสูงใช่ไหมความสูงของตัวฟังก์ชันตัวนี้ถูกไหมความสูงของฟังก์ชันตัวนี้ fx ลบ gx นะฮะ คูณด้วย dx ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น เก้า x ลบ สิบแปด ลบกับ x กำลังสอง ถูกไหมฮะ คูณกับ x คูณกับ dx ถูกไหมฮะ แล้วน้องก็ทำไงฮะ ถ้าเกิดน้องอยากจะหา area ทั้งหมด น้องก็ integrate ตัว dA ตรงนี้ตั้งแต่ x เท่ากับสามถึง x เท่ากับหก ก็คือตั้งแต่จุดขอบถึงจุดปลายถูกไหมฮะ จุดขอบก็คือ x เท่ากับสามจนถึง x เท่ากับหก โอเคเนาะ ก็ไป integrate กันไป โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นน้องก็จะได้ว่า integrate ของ เก้า x ลบ สิบแปด ลบ x กำลังสองนะครับ แล้วก็ dx นะครับ แล้วก็สามถึงหกนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้นะครับ น้องลองไปคิดเลขดูนิดหนึ่งนะครับ คิดเลขให้พี่นิดหนึ่งนะครับ น้องก็จะได้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย คิดเลขนิดหนึ่งนะครับ รู้สึกว่ามันจะได้มีค่าเท่ากับ อืม คิดยากนิดนึงนะฮะ ก็อันนี้น้องก็ลองน้องก็ลองไป integrate ดูนะครับ เอ่อ ติ๊กตอก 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 คิดได้ไหมฮะ คิดได้ไหมฮะ <laughs> มันอาจจะแบบช็อกช็อกนิดนึงนะ เออ ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้ออกมาเป็น ก็ integrate ก่อนเนาะ ก็กลายเป็น เก้า x กำลังสองส่วนสอง ลบกับ สิบแปด x นะครับ แล้วก็ลบกับเท่าไหร่ครับ x กำลังสามส่วนสาม ถูกไหมฮะ โอเคเนาะ แล้วก็บวกสี่ แล้วก็ไป integrate จำกัดเขตตั้งแต่หกถึงสาม แทนค่าออกมานะฮะ มองอันนี้เป็น fx แล้วกัน น้องก็ไปหา เอฟ หก นะครับ ลบกับ เอฟ สาม ออกมานะฮะ ซึ่งอันนี้เนี่ย พี่ลองไปคิดเลขดูนะฮะ มันก็จะได้ น่าจะรู้สึกว่าจะเป็นห้าส่วน ห้าส่วนสองนะฮะ ได้ออกมาเป็นห้าส่วนสอง โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็คือคำตอบที่น้องจะได้ออกมานะครับ ก็น้องก็ลองไปคิดเลขดูเนาะ ในห้องสอบเนี่ยอาจจะคิดยากนิดนึงนะครับ ก็ต้องใจเย็นๆเนาะที่จะคิดเลขออกมาให้ได้นะครับ เพราะถ้าเกิดสมมติว่าน้องแอบคิดเร็วนะครับ ในการ integrate นะฮะ มันจะคิดเลขผิดได้เนาะ เพราะนั้นก็ต้องค่อยๆคิดไปนะครับ โอเคเนาะ ได้เก้าส่วนสองโทษที พี่ พี่บอกผิด เก้าส่วนสองนะ ก็ประมาณ สี่จุดห้า นะครับ ก็คือคำตอบนะครับ โอเคเนาะ ก็อันนี้เป็นพื้นที่ปิดล้อมของกราฟนะครับ โอเค ก็เรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยจัดเต็มกันอีกเหมือนเดิมนะครับ ก็เรียกได้ว่าน้องๆหลายคนน่าจะเต็มอิ่มกับเรื่องบทของแคลคูลัสกันมาก พี่ก็เรียกได้ว่าพี่สอนคลิปนี้แบบยาวที่สุดแล้วนะฮะ น่าจะเป็นคอนเซ็ปต์ที่ยาวที่สุดแล้ว แต่เป็นคอนเซ็ปต์ที่สำคัญมาก ปีนึงเนี่ยออกมา สามถึงสี่ ข้อเลยนะฮะ ก็หรือน้อยสุดก็คือ สอง ข้อ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดน้องน้องทำไม่ได้เนี่ยน้องจะเสียเปรียบคนอื่นมากเลยฮะแล้วหลายครั้งออกข้อสอบเติมคำด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นอยากให้น้องๆไปฝึกดูนะฮะเป็นบทพื้นฐานที่ดีสำหรับวิศวะนะครับก็วันนี้จัดเต็มกันมากๆเลยนะครับถ้าน้องคนไหนชื่นชอบนะครับอย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆด้วยนะฮะให้มาเรียนด้วยกันนะฮะจะได้ติดวิศวะไปด้วยกันเนาะก็น้องคนไหนเรียนไม่ค่อยทันนะฮะอาจจะงงๆอะไรทักมาถามพี่ทาง inbox page ก็ได้นะครับหรืออาจจะไปติดตามดูย้อนหลังทาง YouTube Channel Engine วิศวะเต็มสูบนะฮะไปกดติดตาม subscribe กันได้นะฮะก็หรืออาจจะรับชมสดๆนะฮะดูคอนเทนต์ดีๆนะครับแบบสดๆกันได้เลยผ่านทางตัวเพจ Facebook Engine วิศวะเต็มสูบนะครับไปกด see first กันได้จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆนะครับพี่พี่อยากจะพี่ตั้งใจนำมาให้น้องๆมากเลยนะฮะอันนี้ตั้งใจทำให้โดยไม่หวังผลตอบแทนเลยเลยอยากให้น้องๆทุกคนสอบติดกันจริงๆนะครับก็เรียกได้ว่าเอ่ออยากให้น้องๆทุกคนมาเป็นรุ่นน้องวิศวะด้วยกันนะฮะก็เอ่อถ้าเกิดน้องคนไหนเรียนหรือตามตรงไหนไม่ทันจริงๆก็ ไม่ต้องเกรงใจนะฮะทักเข้ามาหาถามได้เลยนะฮะก็ไม่ไม่ต้องกลัวพี่ๆจะดุนะฮะพี่ๆตั้งใจมากๆนะฮะพี่ๆใจดีทุกคนนะครับก็วันนี้หวังว่าน้องๆจะได้รับความรู้ไว้มากไม่มากก็น้อยนะครับเราไว้พบกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ